สวัสดีครับ เพื่อนๆช่อง Tommy Invader นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Tommy Invader Special นะครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ กับตอนกว่าจะเป็นร้านอาหารในอเมริกานะครับ ที่มาติดตามน้องจิวกับน้องแหม่มทำร้านซูชินะครับ ในอเมริกาที่จะมาเปิดในออร์แลนโดอีกเร็วๆนี้นะครับสอง อี พี แรกก็ผ่านไปแล้วเพื่อนๆน่าจะได้รับชมกันแล้วนะครับ ส่วน อี พี นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หน้าตึกนะครับที่เป็นสีทาสีใหม่แล้วนะครับ เป็นสีน้ำเงินก็จะมีประเด็นเหมือนกันว่าหน้าตึกตอนแรกเหมือนทางน้องแหม่มบ้านน้องแหม่มก็ดูดวงมาว่าสีไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับ แต่ว่าก็มีวิธีการแก้ไขกันไปวันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วมาดูว่าน้องเขาเจอปัญหาอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเก็บของนะครับ ที่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วยังปรับเปลี่ยนอยู่ แต่ตอนนี้เหมือนน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ทำผนัง ผนังมากั้น กั้น ตรงนี้จะเป็น
ไม่ว่าไปนะเพราะว่าแม่ผู้ใหญ่ทำงานอยู่
นี่จะเป็นระบบแอร์ เป็นตู้เกี่ยวกับแอร์นะครับ เขาก็เอา ทำผนังมากั้นใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตู้เย็นที่ตอนแรก ที่ยังทำไม่เสร็จก็ย้ายเข้ามาห้องนี้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิด แต่ว่าเห็นบอกว่าซ่อมเสร็จแล้ว แล้วก็ย้ายของเข้ามาหมดแล้วนะครับ ห้องนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูเรียบร้อยมาก
อ๋อ มันต้องต่อท่อ ไม่รู้เลย นี่ท่อ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีคร
อันนี้เป็นอี
ับ
พี สอง แล้วนะครับ ก็คือเป็น ตอนที่สามที่เรามาติดตามน้องแหม่มกับน้องจิวที่จะทำร้านนะครับ ตอนทำร้านอาหารที่นี่ครับจะมีเรื่องบัญชีที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับ คือทีนี้คือทางจิวกับแหม่มก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้บริษัทบัญชีเข้ามาช่วยดูแลเรื่องบัญชี
ใช่ครับ
นะครับ ก็คือไปคุยกับทางบัญชีมาแล้ว แต่ว่าเหมือนว่าเจอปัญหานิดนึงว่าบริษัทที่จิวตั้งมาชื่อคูวาคินใช่ป่ะกับชื่อร้านที่เป็น
ใช่ครับ
มีช่องรถให้คุณได้ไหม
เดี๋ยว
ช่องรถตรงไหน
อ่าไม่เป็นไรที่เป็นชื่อร้านที่เป็นคอมบุซูชิอาราเมงเนี่ยเหมือนไม่ตรงกับชื่อบริษัท แล้วทางแล้วมีปัญหายังไงบ้างครับ
คือเขาก็อธิบายว่าถ้ามันจะเป็นง่ายเป็นการง่ายมากถ้าทั้งบริษัทและ ร้านที่เราเปิดเนี่ยครับใช้ชื่อเดียวกัน
ชื่อตรง
จะเวลาทำภาษีหรืออะไรต่างๆ คือข้อมูลมันจะง่ายต่อการ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรครับ เวลาเขาเห็นแล้วเขาจะเข้าใจได้ง่ายกว่าว่าอันเนี้ยมันเป็นบริษัทนี้และร้านนี้มันเป็นร้านเดียวกันแต่ในกรณีที่เราต้องการที่จะเปิดบริษัทชื่อหนึ่งและร้านอาหารชื่อหนึ่งเราจะต้องทำการขอ เขาเรียกว่า ดี บี เอ ครับ คือบริษัทนี้ ดี บี เอ Do Business As ชื่อร้านอะไรอีกอีกชื่อหนึ่ง
อ่าฮะ แล้วมันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มไหม
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เราจดบริษัท แล้วเราเลยบอกว่าเราทำเราจดบริษัทชื่อหนึ่งแล้วเราจะเปิดร้านอีกชื่อหนึ่งมันจะง่ายกว่าครับแต่ว่าตอนนั้นคือเรายังไม่รู้ชื่อร้าน
ชื่อร้านนี้ อ๋อ
แล้วตอนนั้น เราเปิดบริษัทมาแล้วคือร้านอะไรคือมันยังไม่พร้อมเท่าตอนนี้ครับ เราก็เลยพอมาตอนนี้ก็เลยต้องมาทำเรื่องนี้แบบย้อนเข้าไปอีกทีหนึ่ง
แปลว่าตอนนี้คือตั้งแต่แรกเปิดเป็นเปิดบริษัทนี้มาก่อนแล้วประมาณสองปี
ใช่ครับ เหมือนกับว่าเราจะไปได้ร้านอยู่ร้านหนึ่งอะครับ แล้วคราวนี้มัน
ที่แทมป้า
ใช่ครับ แล้วพอดีมันมีปัญหาบางอย่าง เราก็เลยต้องหยุดโครงการนั้นไป แต่บริษัทนี้เราก็ยังเปิดค้างเอาไว้เรื่อยๆครับ
อ๋อ
จนมาถึงเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเปิดร้านแน่ๆ เราก็เลยยังเก็บสถานะของบริษัทเอาไว้เรื่อยๆครับ
ซึ่งชื่อร้านกับชื่อบริษัทไม่ตรงกันตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วเรียบร้อย
ไม่มีปัญหาครับก็คือให้ทาง
ซี พี เอ
บริษัทที่คอยดูแลบัญชีให้ทางร้านครับเขายื่นเรื่องเข้าไปว่าเราจะขอว่าบริษัทนี้เราจะเปิดร้านอาหาร
อือฮึ
โดยที่จะใช้ชื่อว่าคอมบุเนี้ยครับ
โอเคงั้นก็เรื่องเรื่องนี้ก็จบไปแล้วครับแต่ทีนี้คือเหมือนประมาณว่าทาง ซี พี เอ เขายื่นยื่นไปที่ เจ้าหน้าที่แล้วว่าให้มาตรวจพร้อมที่จะเริ่มให้มาตรวจร้านได้แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ คืองานหลักๆในร้านในครัวระบบในครัวแล้วก็ระบบต่างๆในร้านค่อนข้าง จะสมบูรณ์แล้วครับค่อนข้างพร้อมคือส่วนที่เหลือก็คือเราต้องคงต้องทำความสะอาดและจะเป็นตกแต่งบางส่วนของร้านนี่คือ อันนั้นก็อาจจะทำทีหลังได้แต่ตอนนี้เราก็คือยื่นเรื่องไป ไปส่งส่งรายละเอียดไปทางนั้นแล้วว่าเราจะขออนุญาตเปิดร้านอาหารที่นี่ครับ
อ่าฮะทีนี้เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับตอนนี้ที่เขาขอไป
ตอนนี้ที่ทาง ซี พี เอ เขาแจ้งมาว่าคือเขาต้องการ หลักๆคือเขาต้องการรีวิว Scale Drawing ของร้านก่อนครับ คือ floor plan ของร้านว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของร้านเนี่ย
มีการปรับเปลี่ยนไหมจากเดิม
มี ใช่ครับตรงไหนเป็นประตูร้านตรงไหนเป็นโซนที่ โต๊ะพนักงานหรือเอ้ยโต๊ะของลูกค้าหรือตรงโซนไหนคือเป็นในครัว
อ่าฮะ ครัว
คือมันเป็น step แรกครับเขาก็คือเขาก็ขอรีวิวตรงนี้ก่อน และผ่านไม่ผ่านมันก็จะไป
อ๋อ
step ต่อไปว่าเขาจะต้องเขาก็คงจะต้องการรายละเอียดเพิ่มขึ้นว่าเราจะทำ ธุรกิจโดยที่แบบว่ามีลูกค้านั่งในร้านไหม
อ่าฮะ
จะมีลูกค้ากี่คนอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็คงจะเป็นขั้นตอนหลังจากที่เขารีวิว
รีวิวเอกสารผ่าน
drawing ของเราใช่ครับ
อ๋อแต่ซึ่งตอนนี้ก็คือยัง ยังรีวิวอยู่
ใช่ครับคงคิดว่าใช้เวลาหวังว่า
โอเค
ก่อนปีใหม่ถ้าโชคดีนะครับถ้าไม่โชคดีก็จะเลย
เรา เรายัง plan ทุกอย่างเหมือนเดิมว่าก่อนปีใหม่นะ
คิดว่าครับพยายามให้ได้ครับ
โอเค ซึ่งถ้าสมมติว่าเขารีวิวผ่านปุ๊บเขาก็จะนัดกับเราแล้วว่าจะเข้ามาตรวจ
ถ้าผ่านปุ๊บคราวนี้มันก็จะมีขั้นตอนสุดท้ายก่อนเปิดร้านก็คือต้องให้เขาเรียกว่าเป็น Health Inspector ครับเหมือนสาธารณสุขอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เข้ามาตรวจ เข้ามาตรวจ ระบบโค้ดต่างๆว่าในร้านมันตรงตามโค้ดที่กฎหมายเขามีหรือเปล่าเนี่ยครับ
อ๋อเรื่อง
ความสะอาด
ฮูดเรื่องท่อเรื่องนู่นนี่นั่นโอเคอันนี้ก็เป็น
ใช่ ครับ
step ต่อไปเนาะเดี๋ยวเรามาถามแหม่มกันบ้างนะครับก็คือว่าที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่าตึกเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินละ แล้วก็เหมือนตอนแรกมันก็ตั้งใจจะทำสีน้ำเงินแหละใช่ไหมครับ แล้วทีนี้คือเหมือนทางที่บ้านอ่ะก็ไปดูเกี่ยวกับเรื่องดวงนิดนึงนะว่า สีจะถูกโฉลกไหมนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าเหมือนได้ข่าวมาว่าสีต้องเป็นสีส้มหรือเหลือง
อืม
ใช่ก็คือคือที่บ้านอ่ะไปดูดวงให้คือเอาดวงพี่จิวกับแหม่มไปดูแล้วก็ดวงของร้านนี้ไปดูเขาก็บอกว่าเออข้างในอ่ะโอเคสีแต่เขาบอกว่าตัวตึกข้างนอกอ่ะดวงแหม่มกับพี่จิวต้องใช้เป็นสีส้มหรือสีเหลืองคือให้เปลี่ยนข้างนอกเป็นส้มหรือเหลืองสองสีเนี้ยเขาบอกว่าจะเป็น
ใช่ไหมครับ อืม จะดีที่สุด
เขาเรียกว่านะอืมเหมือนรับทรัพย์ดูด
ดูดซับ
นะฮะ
ซับอะไรประมาณนี้ก็เลยบอกเขาว่า ร้านอาหารอ่ะตึกมันจะเป็นสีเหลืองมัน
ยาก
เออมันยากมากก็เลยแบบเขาเลยบอกถ้างั้นก็ไม่เป็นไรก็ให้ทาให้ทาเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมเพียงแต่ขอให้แบบว่าเป็นตัวเลขเออเลขที่เลขที่ร้านหรือว่าเป็นตัวป้ายป้ายร้านให้มันมีสีเหลืองหน่อยก็ก็ถือว่าโอเค
เลขที่บ้าน เหมือนโลโก้ร้านก็จะเป็นแบบว่าเป็นตัวหนังสือสีดำแล้วก็จะมีลูกเส้นสีเหลืองๆซึ่ง
ครับ
ใช่
ตรงนั้นอ่ะช่วยได้
ใช่ฮะ
อ๋อโอเค เหมือนก่อนหน้าเนี่ยเหมือนจะมีเรื่องประตูอะไรนะ
ใช่เขาบอกว่าไอ้ประตูหน้าร้านอ่ะกับ กับประตูทางเข้าอีกทางนึงเขาเขามองแล้วตอนแรกเขามองในในคลิปคือเขาบอกว่าตรงกันถ้าตรงกันอ่ะมันจะไม่ดีคือเหมือนว่าเงินเข้าปุ๊บเงินออกเลย
ตรงกัน อ๋อ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ตรง
ใช่ก็คือมันไม่ตรงกัน
ไม่ตรง
ก็สบายใจนะ
สบายใจ
โอเค เรื่องเรื่องนี้ก็จบไปแต่ว่าแล้วก็เห็นตอนที่เราเดินมาจะเห็นจิวคุยกับทีมทำป้ายใช่ไหมครับ ป้ายร้าน
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ให้เขามา estimate ราคาดูครับว่าถ้าเราจะทำป้ายป้ายมันมี frame เดิมอยู่แล้ว
อ่าฮะ เป็นโพ
มีเสาเดิมอยู่แล้วใช่ครับเป็น pole แล้วก็มีระบบไฟข้างข้างเดิมอยู่แล้วคือที่เราต้องทำก็คือทำป้าย
เป็นกล่องไฟ
ครับแล้วก็มาแปะเท่านั้นเอง
ซึ่งซึ่งป้ายร้านจะมีด้านนอกจะมีอันนี้อันเดียว
มีอันเดียวครับ
ซึ่งตรงตรงตึกจะไม่ได้ติดอะไร
ตอนตึกตอนนี้ยังครับในอนาคตยังคิดอยู่ว่าเราอาจจะ paint ข้างฝาข้างหนึ่งของตึกแต่คงคงเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อ๋อ ไว้จะเปิดไปสักพักก่อน
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะทำป้ายเพิ่มนี่มันน่าจะต้องเกี่ยวกับพวก
โอเค
permit อะไรพวกเนี้ย
อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีความคืบหน้ามาประมาณนี้ ซึ่งถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับ แล้วก็ขอถามความความคืบหน้าในครัว ว่าอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆ ที่เคยแบบมีปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อซ่อมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ทุกอย่างพร้อมพร้อมใช้แล้วฮะ
จริงๆ พร้อมเปิดแล้ว พูดถึงว่าพร้อมเปิดแล้ว
พร้อมเปิดแล้วครับตอนนี้คือเราก็ค่อยๆเข้ามาเริ่มทำความสะอาด รอว่าเขาจะนัดเข้ามาตรวจวันไหนเท่านั้นเอง
โอเค แปลว่าจริงๆ ตอนนี้ก็แทบจะ เก้าสิบห้า
ครับครับ
ความพร้อมสำหรับเรา เก้าสิบห้านะแต่ทีนี้คือต้องลุ้นว่าทางเจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจแล้วจะ
ครับ
ผ่านหรือว่าจะติดอะไรไหม
ใช่ครับเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดเราก็ไม่ไม่รู้บางจุดเราก็อาจจะมองไม่เห็นก็ได้ก็ต้องรอรอลุ้นกันอีกทีฮะ
โอเค นี่คือมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็อยากจะ ถามเพิ่มเพราะว่าน่าจะมีคนอยากรู้พอสมควรว่าตอนเนี้ยมีจิวที่จะเป็นเชฟหลักใช่ไหมครับแหม่มก็ก็ช่วยทั้งทุกอย่างทั้งเสิร์ฟด้วยทั้งในครัวด้วย
ครับ
ทีนี้คือน่าจะต้องมีคนงานมาช่วย ซึ่งตอนเนี้ยได้ทาบทามใครหรือว่าได้เริ่มประกาศหาคนบ้างยังครับ
พอมีบ้างครับก็มีมีคุยไว้บ้างแล้วแต่คือก็ก็คงยังต้องหาเพิ่มอีกแต่ตอนนี้เราก็ รอว่าเราจะรู้วัน
วันเปิด
เปิดล่วงหน้าแน่นอนเราถึงจะแบบวิ่งหาเพราะถ้าตอนนี้เรา เราเปิดแล้วสมัครคือบางคนเขาก็คุยกับเราเราก็ยังไม่มีวันที่แน่นอน
คืออยากถามว่าที่ร้านเนี่ยต้องการตำแหน่งอะไรต้องตำแหน่งไหนกี่คน
ตอนนี้ที่มองไว้ตอนนี้ก็มีน้องคนหนึ่งสนใจที่จะมาทำซูชิแล้วคนหนึ่งก็ยัง อยากหาคนทำในครัวเพิ่มอีกสักคนหนึ่งแล้วก็เด็กเสิร์ฟครับต้องได้สัก
เด็กเสิร์ฟ เด็ก
สักเด็กเสิร์ฟนี่ก็แล้วแต่เลยว่า คนที่มาเขาอยากทำ full time หรือ part time หรือเราก็ต้องดูว่าเราขาดวันไหนวันไหนบ้างเนี่ยมันก็ต้องพยายาม fill ให้เต็ม
อ่าฮะแต่จริงๆมองสเกลเด็กเสิร์ฟน่าจะสองคนหรือสองหรือ
ใช่ก็
น่าประมาณ
น่าจะ
ประมาณสอง
สองคนใช่ครับ
สองคนเพราะเท่ากับว่าจริงๆต้องการซูชิเชฟเพิ่มอีกสอง
คน
ซูชิเชฟตอนนี้มีแล้วคนหนึ่งแล้วตัวผมเองนี่คงวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งในครัวและซูชิในช่วงแรกเรายังไม่รู้ว่าร้านเราจะยุ่งขนาดไหนก็
อ๋ออันนี้มามีคนทับทามไว้เบื้องต้นไว้คนนึง
ครับ
แล้วก็เด็กเสิร์ฟยังถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้อีกสองคน
ใช่ได้สอง
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอต้องดูวันเปิดก่อนเนอะ
ครับก็ใกล้ๆถ้าถ้าเราเริ่มรู้แล้วว่าทาง ทาง inspector จะเข้ามาตรวจเงี้ยครับเราก็คงจะเริ่มเริ่มหาคนละเพราะแสดงมันก็ใกล้มากๆแล้วครับ
ชัดเจนละ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ถ้าใครได้ดูผ่านช่อง Tommy Invader แล้วอยู่ที่นี่แล้วอยากหางานก็จริงๆก็ติดต่อผ่านมาได้หรือส่ง
อือฮึ
message มาทาง YouTube เราก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยประสานกับน้องสองคนให้
ยินดีเลยครับกำลังหาคน
เนาะ
กำลังหาคน
โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ดูกันต่อไปว่าเดี๋ยวตอนหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณมากและสวัสดีนะครับโอเคสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ